สวัสดีครับ เพื่อนๆก็ห่างหายกันไปนานเนาะประมาณ1 เดือนนิดๆไม่ได้หายไปไหนครับพอดีงานเยอะ แล้วก็ ที่ผ่านมาผมก็ถ่ายคลิปไปแล้ว5คลิปแต่ปรากฏว่ามันหายไปครับ กู้ไฟไม่ได้ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายใหม่แล้วกันอุตส่าห์ถ่ายทำวิธีการกักปลาคราฟนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันพอดีว่า ตอนนี้เนี่ยปลาบ้านผมมันก็เยอะนะครับ เยอะมากด้วยแล้วก็เราก็มีการแจกกันอะไรกันไปเนาะหลายตัวแล้วเดี๋ยวก็จะมีแจกต่อนะครับก็เมื่อปลายปีที่แล้วเรายังค้างกันอยู่ว่าเราจะจับฉลากแจกอีก1ตัวนะฮะ ตอนนี้ผมก็ จะเตรียมไว้ให้อีก1ตัวแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ปีนี้ก็ มีแจกต่อนะครับโอ้โทษทีไม่ใช่สมาชิก FC เนาะFC ที่ติดตามผมนะผมก็จะแจก ในปีนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับอันนี้เป็นบ่อผ้าใบนะครับบ่อผ้าใบตอนนี้ปลาก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็หนาแน่นมากขึ้นนะครับ มีปลาใหม่ปลาเก่าปนกันอยู่นะฮะ เยอะเลยบ่อผ้าใบนี้ต้องบอกก่อนว่าระบบน้ำยังไม่ค่อยดีพอปลาเยอะเนี่ย ชุดถังกรองชุดนี้เอาไม่อยู่นะครับ น้ำขุ่นมาก ขุ่นทุกวันเลยตอนนี้ลดน้ำอยู่นะฮะ ลดน้ำลงเพื่อที่จะ ใส่น้ำใหม่เข้าไปเนื่องจากว่าน้ำมันขุ่นครับ น้ำมันขุ่นนะฮะระบบกรองตัวชุดนี้เอาไม่อยู่นะฮะ ปลาเยอะเกิน นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้มีอะไรพิเศษนะครับนี่ครับ เมื่อเช้าตื่นมานะครับ นี่อันนี้คือบ่อหลักของเรา นะครับน้ำใส นะครับ ปลาสุขภาพดีมาก นะครับ ก็ด้วยระบบกรองทั้ง3ชุดเลยอันนี้ นะครับเหมือนเดิมนะครับกรองเทพปั๊บนี่ กรองตัวที่เป็น drum filter โน่นชุดนู้น นะครับเปิดนี่ขยายดู drum filter นี้ขนาด20ตัน นะครับขนาดบ่อสำหรับขนาดบ่อ20ตัน นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับปรื๊ด เป็นชุดกรองนอกทั่วไปที่ซื้อมานะครับในราคา 2,000 กว่าบาทนั่นเอง มาช่วยนะครับ น้ำก็ใส ใสดีนะครับ เมื่อเช้านี้ก็มาเจอสิ่งหนึ่งก็คือตัวนี้ครับนี่ คางคกครับออกไข่ คือผมมาจับคางคกออกไปแล้วแหละเหลือแต่ไข่เนี่ยครับ นี่ นะฮะ เซ็งมาก มันไข่ลงไปในบ่อครับ แต่โชคดีว่ามันไข่ไปในบ่อ บ่อพักพอดีผมมีบ่อพักสำหรับปลาที่เป็นแผล แล้วผมมารักษานะฮะ มันลงไปในบ่อพักแล้วมันก็ไข่ในบ่อพักก็เลยโชคดีไปว่าสามารถเอาออกได้ เรียกว่าหมด 99.99% แล้วกันแต่ไม่หมด 100% แน่นอนเพราะว่า มันมีหลุดลอดไปตอนที่ใช้กระชอนตักปลาออก นะครับมีหลุดลอดลงไปด้วยแต่ก็เป็นปริมาณน้อย นะฮะจากการที่ไปอ่านข้อมูลมานะครับจากหลายแหล่งใน Google แล้วกัน เขาก็บอกว่าปลาไม่ควรจะกิน นะฮะไม่ใช่อาหารปลานะครับกินไม่ได้ นะครับอาจจะทำให้ปลาตายได้ นะครับ ผมก็เลยเอาออกนะฮะ แล้วก็ถ้ามันเป็นตัวก็ปลาก็กินไม่ได้อีกแต่คราวนี้ผมก็สงสัยเนาะว่าในธรรมชาตินะครับถ้าเราเลี้ยงกับบ่อประเภทบ่อดินนะครับมันก็อดไม่ได้ที่จะมีคางคกมาไข่ ใช่ไหมครับอดไม่ได้ที่มันจะมีตัว ลูกออสของคางคกแล้วปลามันจะกินไหมอะ อันนี้ผมสงสัยอยู่นะก็อันนี้ก็อาจจะต้อง วานถามผู้รู้ต่อไป ที่อาจจะเข้ามาช่วยตอบในคอมเมนต์ เพื่อที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆเรานะครับและรวมถึงผมด้วย นะครับ สำหรับผมเองผมก็ อ่านมาประมาณนี้ นะครับแต่ว่าในสำหรับบ่อดินเนี่ยผมยังไม่รู้ ว่าเฮ้ย แล้วถ้าตามบ่อดินนะแล้วมันไปไข่ แล้วมันออกลูกใช่ไหมไข่เป็นตัวเป็นลูกออส ไม่ใช่ลูกออสของกบนะลูกออสกบยังเข้าใจได้ว่ากินได้ลูกออสคางคกมันมีพิษไหมเหมือนแม่มันไหม ไข่มันมีพิษเหมือนแม่มันไหม นะครับเมื่อกี้อ่านข้อมูลมาบางอันก็บอกว่าไข่มีพิษ ปลากินไม่ได้กินแล้วตายหมด จะตายเพราะพิษมันหรือตายเพราะท้องอืดหรือตายเพราะมันไม่ย่อย หรือมันไม่ขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมยังไม่ทราบ นะครับยังไม่มีข้อมูลมาตอบได้นะครับก็เดี๋ยวรอผู้รู้มาตอบนะฮะหรือถ้ามีทางสัตวแพทย์ท่านใดที่มีความรู้ทางด้านนี้ นะครับก็สามารถตอบได้นะครับ หรือฟาร์มก็ได้นะฮะฟาร์มปลาคราฟพวกนี้นะฮะบางทีเขาก็รู้เยอะอยู่ นะครับฟาร์มใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะหรือฟาร์มที่ท่านมีความรู้ นี่ก็เป็นบ่อ ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับตอนนี้ปลาก็เริ่มโตแล้วก็ เราก็มีการเปลี่ยนหน้าสมาชิกกันบ้างนะครับก็คือเราก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของโชว่า นะครับ ตัวใหม่ๆน้องใหม่เข้าไปหลายตัวเลยต้องบอกว่าโชว่าปีนี้ดุเดือดมาก ไม่ใช่ปีนี้สิตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี 2021 ดูเดือดมากครับ สวยๆทั้งนั้นไม่รู้มาจากไหน นะฮะ คือตั้งแต่ผมอยู่ เลี้ยงปลาคราฟมาเนี่ยก็หลายปีแล้วนะฮะ5 ปี น่าจะได้แล้วแหละนะ 5-6 ปีแล้ว นะครับ จะเห็นว่าปลาคราฟมัน ทุกวันนี้เริ่มสวยขึ้นเยอะ มีปลาสวยๆขึ้นเยอะแล้วก็ราคาปลานอกเนี่ย ร่วงหล่นเยอะมากนะครับ เรียกว่าสมัยก่อนนี่ผมซื้อตัวหนึ่งอะร่วมหมื่นนะ ยังไม่สวยเท่าวันนี้ตัวละ 3-4 พันเลยด้วยซ้ำ 6-7 พันนี้ก็โอ้โห สวยเลยนะครับ นะ ก็ดีครับมันก็ทำให้ เราได้ของดีมาไว้ในบ่อเราด้วยนะครับเพื่อนๆปลานอกนำเข้าราคาถูกลงเยอะมาก นะครับ เรียกว่าบางตัวนี่ บางครั้งนี่ถูกกว่า ลูกนอกเลยนะลูกนอกคือปลา ที่เกิดในไทย ปลานอกที่มาผสมแล้วเกิดในไทย นะครับบางครั้งนี่ถูกกว่าเลย นะฮะ ผมก็ คิดว่ามันก็ดีนะ ก็เพื่อนๆที่จะเลี้ยงปลาคราฟก็ ถ้าอยากเลี้ยงดีไปเลยสวยไปเลยก็จัดปลานอกสัก5ตัว10ตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับถ้าบ่อ4ตันนี้ก็สัก5ตัว10ตัวนี้โอ้โหสวยแหลมนะครับ สวยแหลมแจ่มว้าวเลยถ้าเกิดว่าพอมีงบนิดนึงไม่ต้องซื้อแพงมากนะตัวไม่กี่ตังค์ 1,000-2,000 ทีก็สวยแล้วนะต่อตัวนะ นี่โหโชว่า ครับ เลยตอนนี้ผมเลยเริ่มชอบโชว่ามากขึ้นเยอะเลย นะครับตั้งแต่เห็นโชว่าสวยๆเยอะนะฮะ นะครับ สีโหลวดลายเดี๋ยวนี้โชว่ามานี่แบบ สวยมากอ่ะผมว่ามันมีเสน่ห์ชนิดหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมก็ยังมีสายพันธุ์อื่นที่ผมชอบอีกเยอะนะ อาซากิอย่างนี้นะฮะซูซุยเงี้ยครับ ผมก็ยังชอบอยู่ชิโร่นะครับ ฮิอุซุริอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ยังชอบอยู่ชากอยนี้ผมก็ยังชอบอยู่นะปลาสีเดียว นะครับพวกชากอยพวกคาราชิอะไรพวกนี้ ผมว่ามัน คือมันก็มีเสน่ห์จริงๆปลาคราฟมันก็มีเสน่ห์หมด ทุกแบบนะครับ ก็โคโลโมะอย่างเงี้ยโคโลโมะนี่ก็เป็นปลาคราฟชนิดหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าโคโลโมะนี่มันเปลี่ยนสีได้นะครับ สีมันเปลี่ยนได้นะฮะไปตามอาหารไปตาม สภาพของน้ำอากาศอะไรเงี้ย ผมว่ามันเจ๋งดีบางทีก็ออกเป็นสีดำเลยนะครับบางทีก็ ออกเป็นม่วงม่วงองุ่นอย่างเงี้ยครับหรืออาจออกไปโทนแดงเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับแดงเลือดๆหน่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันเจ๋งดีครับโคโลโมะเนี่ยถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนะอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้โคโลโมะ นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการกลับมานะครับพูดถึงเรื่อง ปลาคราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไปประมาณเดือนกว่าๆนี่เป็นไงครับเดี๋ยวเราจะมีการ พูดถึงเรื่องของกรองระบบกรองที่โคตรยอดฮิตตอนนี้เรียกว่า หลังจากที่ผมติดตั้งไปแล้วเนี่ย โอ้โหก็มีคนแห่มาติดกันเยอะแต่จริงๆเขาคงรู้ของเขาอยู่แล้วนะ แต่ก็ ผมก็ได้ทำรีวิวไปค่อนข้างหลายเทปอยู่นะฮะ หลาย EP อยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าคงต้องพูดถึงมันอีกนะครับเนื่องจากว่า เฮ้ย ดีหรือไม่ดีนะครับมีคนถามผมเยอะมากสรุปแล้วพี่มันดีไม่ดีอ่ะติดดีไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกนะอะไรเงี้ย นะครับก็คือเจ้า drum filter นั่นเองนะครับ เจ้ากรองแบบนี้นะครับ drum filter นะครับ นี่ กรองที่เรียกว่ากำจัดของเสียออกไปเลยนะฮะ ก็คงต้องมาพูดถึงมันอีกหลาย EP เลย แล้ว ที่สำคัญคือควรใช้ขนาดเท่าไหร่กับบ่อขนาดเท่าไหร่ และที่สำคัญ ไม่ใช่แค่ขนาดบ่อนะครับจำนวนปลาในบ่อครับ ที่มีผลกับมันด้วย อย่างเงี้ยนะครับบ่อ4 ตัน ถ้าใช้เครื่องที่ไม่ถึง10 ตันเอาอยู่ไหม นะครับ20 ตันเอาอยู่ไหมกับปลา 80-90 ตัว นะฮะผมไม่ได้บอกว่าต้องมาเลี้ยงปลาเยอะแบบผม นะครับ พอดีว่าของผมนี่มันก็ซื้อสะสมกันมาแล้วก็มันก็มีการผิดคาดนิดหน่อยว่าผมจะขยายบ่อแต่มันยังไม่มีโอกาสขยายเนื่องจากว่า ดันไปโดนสภาวะโควิดเข้าไป นะครับเราก็เลยต้องเอาเงินไปใช้ทางอื่นก่อน แทนที่จะไปลงทุนเรื่อง บ่อปลานะครับผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อน นะครับไปทำโกดังทำโรงงานก่อนก็เลยเปลี่ยนแผนไปหน่อย น้องปลาก็เลยต้องอยู่กันหนาแน่นนิดนึง นะ แต่ก็เลี้ยงดูอย่างดีนะครับก็มาขยายอยู่ในบ้านเราแทนที่จะได้ไปอยู่บ่อใหญ่ๆนะครับ ก็เลยต้องมาหนาแน่นกันอยู่ตรงนี้นะ ก็เห็นใจกันอยู่ แต่ผมก็พยายามดูแลให้ดีผมพยายามติดตั้ง เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะช่วยให้ปลาเขาอยู่แล้วมีความสุขได้น้ำใหม่ทุกวันนะฮะนี่ผมยอมเสียค่าน้ำเดือนหนึ่งประมาณ 2,000 กว่านะ 2,000 กว่านะถ้าถ่ายน้ำทิ้งทุกวันนะฮะถ่ายน้ำทุกวันบอกไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยทุกบ่อเนี่ยผมถ่ายน้ำทิ้งทุกวันล้างกรองทุกวัน นะครับ ถ้าเป็นบ่อใหญ่แบบนี้ก็ ล้างกรองประมาณ2อาทิตย์ครั้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบเนี่ยหมดเป็น เนี่ยบอกเลยว่าหมดเป็นรวมแสนแล้วครับ แค่ระบบนะฮะ แต่ก็ต้องทำนะครับเพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็เลี้ยงเขาแล้วก็เราก็มีความสุขในการเลี้ยงนะฮะผมมีความสุขในการเลี้ยงปลานะครับต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อน ผมชอบเลี้ยงสัตว์เอาง่ายๆเลยเลี้ยงปลาเลี้ยงน้องหมานะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมมีความสุขในการเลี้ยงเขาแล้วก็ดูแล นะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็เลยเป็น เนี่ยครับมันก็บางคนก็บอกเป็นภาระบางคนก็บอกทรมานหรือเปล่าเยอะไปครับก็ต้องดูแลให้ดีแหละครับแค่นั้นเอง ถ้าคุณจะเลี้ยงแล้วคุณก็ต้องดูแลให้ดี ของผมนี่แต่ละตัวนี้ผมนั่งดูผมต้องดูแลฉีดยา นะครับถ้าเป็นแผลอะไรผมรีบแยกเลย นะครับ แล้วก็ฉีดยาดูแลโอ้ยเรียกว่ารักษาจนแบบเต็มที่แหละครับ รักษาเต็มที่ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าดีที่สุดคือน้ำสะอาดน้ำใหม่เรื่อยๆนะครับน้ำสะอาด นะครับปริมาณน้ำใหม่ต้องพอดีไม่ใช่เยอะเกินหรือน้อยเกิน นะครับ น้ำต้องสะอาดตะกอนต้องไม่มีหรือน้อยที่สุด อาหาร ต้องคุมให้ดีอาหารเร่งโตมากเกินไปเร่งสีมากไปก็ไม่ดี อากาศอุณหภูมิ พวกนี้บางคนบอกโอ๊ยเลี้ยงยากจริงไม่ยากมันอยู่ธรรมชาติมันอยู่ได้เราก็คิดถึงหลักธรรมชาติของเขาแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ จุดเริ่มต้นของปีนี้ เทปแรกของปีนี้เลยปี 2022 นะครับกับช่องเต้าเหน่ง Channel ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับและเพื่อนๆนะครับที่ส่งขนมนมเนยมาให้ผมด้วยโอ้โหน่ารักมากนะครับ หลายท่านก็โทรมาปรึกษา inbox มาปรึกษาก็ขอบคุณมากครับผมก็ให้ความรู้ตามแบบฉบับของผมนะครับตามวิธีการที่ผมเลี้ยงแล้วมันโอเคมันไม่ต้องลงทุนเยอะ นะครับดูแลรักษาแบบง่ายๆ นะครับ แล้วมันก็ได้ผลที่ดีนะครับก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับขอขอบคุณมากครับก็ฝากติดตามช่องเต้าเหน่ง Channel ไปนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ให้ดูไข่คางคกนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ลืมให้ดูหยิบให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยตกใจมาก นี่ครับ เนี่ยเป็นวุ้นเลยเห็นไหมนี่ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะครับโอเคครับ